Zombie Outbreak มาแล้วครับโอ้โหสุดยอดเกม slot online เกมซอมบี้ที่โหดสุดๆมาครับทุน500 บาทครับวันนี้ เริ่มต้นเปิดระบบไปที่ bet 5 บาทครับเป็นเกมสล็อตซอมบี้จากค่าย PG ที่มีมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเกมนี้ ต้องบอกเลยว่า ไหลโคตรดีนะพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย บอกเลยครับเกมนี้เกมซอมบี้ที่แบบโหดมากนะครับนี่ครับฉีดยาไปรัวปืนเข้าไปเลยครับ คูณ2คูณ3นะครับ คูณ5กันมาอีกไหมฮะนี่เลยครับนี่ครับคูณ10ปึ๊บ ปาดปึ๊บโอ้โหหลอดเลือดครับ ได้คูณ10กันเข้ามาเลยทีเดียว โอ้โห super mega 1,960ครับเป็นแค่ไป5 บาทแตกแรงคูณพันนะครับโอ้โหอะไรจะโหดอะไรจะปังขนาดนี้ เป็นไงล่ะครับกับเกมซอมบี้อันนี้ฮะนี่เพิ่ม bet เล่น bet สูงๆกันได้เลยทันทีครับ นี่มากับทุน500 บาทตอนนี้เครดิตไปที่ 2,000 กว่าบาทแล้วทีเดียว นี่ฉีดยาซอมบี้เข้ามาโอ้ย ตัวระเบิดมาโอ้ยยิง scatter นะครับนี่ฮะ โอ้โหคูณ3มาอีกแตกอีกรุ่น scatter เข้ามาอีกครับอีกหนึ่งตัว เป็นไงครับฐานรอระวังกำลังสุดอันตรายเลยฮะ scatter ฮะ มาหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับน่าเสียดายจริงๆวายมาอีกแล้วครับ แล้วก็คูณหรือเปล่าครับไม่มีตัวช็อตโอ้โหน่าเสียดายอีกแล้วครับท่าน โอ้โห เป็นไงครับถุงเลือดแตกไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้แตกอีก วายมาแล้วครับฉีดยากันเข้ามา โอ้โห เกิดแล้ว โอ้ย ไม่มีตอนที่3ยังไม่ออกมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อไปนะ ครับซอมบี้กันเข้ามาครับฉีดยาซอมบี้กันเข้ามา แต่คูณ8ไปแล้วครับ แต่คูณ12เป็นคูณ20มาแล้วฮะ ตกลงว่าไม่มีตัวช็อตไหลโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ มา ครับเกมที่ scatter เข้ามาแล้วครับ15 ฟรีสปิน เล่นกันแบบโอ้โหต้องใจเย็นๆทีเดียวเท่านั้นครับโอ้โห15 ฟรีสปิน โอ้ไหลเข้ามาดีเหลือเกิน เป็นไงครับคูณ10โอ้โห เป็นไงนะลุ้นกันเต็มๆเลยทีเดียวครับนี่ วัดไหล มีตัวซ้อนสเตอร์อีกหรือเปล่าครับ ตัว ซ้อนกันดีหรือเปล่า โอ้สลักวายมานี้ลุ้น ตัวปืนอีกแล้วครับ นั่นไงฮะโอ้ ไปยังไงครับคูณ15แล้วครับตอนนี้ครับกับลุ้น scatter ไปอีก มีการลุ้น scatter ไปเรื่อยๆอีกครับโอ้โหคูณ20กันเข้าไปแล้วตอนนี้ scatter ยังมีลุ้นรอเรื่อยๆครับ โอ้ยถึงตัวที่3มาหรือเปล่าครับมาซ้อนกันหรือเปล่า ไม่มี โอ้ยมาอีกแล้ว2ครับโอ้โหไม่มา3โอเคครับ ก็เรียนกันดีซะเหลือเกินครับสำหรับเกมนี้ครับนี่นะ สองรอบสุดท้ายลุ้น scatter เข้ามา หรือเปล่าจริงหรือเปล่าครับ ไม่ โอ้มาแล้วครับ3ตัวครับเอาสลักไฟ1ตัวรัวปืนกันเข้าไปก่อนครับจะคูณ22แล้วตอนนี้นะ อีกเป็นอีกแค่ครั้งโอ้บวกไปอีก15 free spin เนี่ย โอ้ โหดจัดครับ20กว่า free spin แล้วครับตอนนี้ เรายังได้ซองมาตัวคูณไปเรื่อยๆเลยนะครับ
You can't get away from me.
ตัวใหญ่ไม่มีครับไม่ระเบิดเอาละฮะ นี่ไงฮะโดน27มาแล้วครับ เป็นรางวัลใหญ่บิ๊กวินมาแล้ว ดูใหญ่ดาว ใหญ่ดาวเข้าดีฮะโอ้ หลายชีวิตเลือดรัวปืนใส่กับถุงเลือดตอนนี้คูณ29กันเข้าไป ตอนนี้โอ้ โห รางวัลใหญ่ลงไปก่อนนะ โอ้โห คูณพันกันเข้าไปแล้วครับ ดูเยอะดอกนี้ได้กี่พันเอ่ย 1,700นะฮะโอ้ โหดจริงๆเลยครับกับ16 free spin ที่เหลือ อีกเพียบเลยครับนี่คูณ29ดอกนี้แล้วจากคูณ5กันเข้าไป ยดายจริงๆครับช็อตไม่มีตัวช็อตให้ไหลให้ตัวคูณเราเลย แต่เรายังสู้ต่อไปนะโอ้โห scatter มาอีกโอ้มาแบบล่อเหลี่ยมจริงๆครับ มาอีกแล้วครับลงมาหรือเปล่าลงมาหรือเปล่า โอ้ ไม่มี มาไงครับฉีดยาดอกนี้คูณ2คูณ3ชั่วโมงกันเข้าไปแล้วครับ คูณ3ครับอยู่ดีๆคูณโอ้โห39แล้วคูณ5โอ้โหเต็มแถวไปเลยครับเต็มซอมบี้ไปเลยฮะ ดอกนี้ครับกำจัดซอมบี้เอามาช่องเดิมยังมีลุ้นอีกเลยอ่ะโอ้ชนะไฟซอมบี้ หรือว่าปืนกันยังกันนำอะไรทีเดียว และ scatter ก็มา หลอดทีละสองครับตามอยู่แน่เลยครับไม่แตกสักที คูณ45แล้วครับตอนนี้พร้อมกับ scatter 2ตัวลุ้นตัวที่3เข้ามาอีกหรือเปล่า และ3ที่คือเป็นสุดท้ายของเวทีสุดท้ายจะเป็นอย่างไรเช่นไรตอนนี้ชนะไฟเริ่มขึ้นมาแล้วครับคูณ3อะไรกับหลอดเลือด ตัวคูณ3เอาแล้วมีมาอีกตัวหนึ่งเลยครับเป็น2ตัวแล้วชนะไฟคูณ5คูณ7 9โอ้โห55เท่า โอ้โหคูณ12กับคูณ3และใส่คูณ70โอ้โหสุดโหดกันครับไปเลย จังหวะช็อต โอ้โห เงินรางวัลใหญ่หล่นครับดอกนี้ รับเงินหล่นเข้าให้แน่นอน สุดโหดจริงๆครับกับซอมบี้เขาครับ เป็นไงนะครับซุปเปอร์เมกาหลักพัน ลงทุนหลักสิบกำไรหลักพันหลักหมื่นเป็นอย่างนี้ โอ้7,425ครับ และ2 ปีสุดท้ายตอนนี้สะสมยอดตัวคูณถึง70แล้วครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นยังไงล่ะครับโซโซ่วินเงินเข้าไป 19,990โอ้ได้สวยงามมากเลยทีเดียว พี่เพื่อนท่านไหนสนใจครับกับซอมบี้เอาเบครับไปเล่นได้เลยนะครับในค่ายเกม PG ฝากด้วยนะครับ